ถ่ายไปเนี่ย มันเป็นรีวิวแล้วถ่าย
อันนี้เป็นบรรยากาศภายในวิหารทองคำนะคะ ตอนนี้กำลังขึ้นไปบน ชั้นสองของวิหาร สวยงามเป็นระยะ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้เพราะบารมีของท่านหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ